สามชั้นชิ้นโตๆเลยค่ะ ขมอำลำดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องค่ะ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้นะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ หรือว่าสิซื้อมาเป็นแบบตอนแล้วก็มาหั่นเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ต้มค่ะพี่น้องค่ะ ต้มอันให้มันเซาขมค่ะ แล้วก็เป็นน้ำยานางคั้นค่ะพี่น้อง และอันนี้จะเป็นพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ตำรวมกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวเบือค่ะพี่น้อง ข้าวเบือก็คือนี่ ข้าวเบือน้ำขาวๆ ใส่น้ำนิดนึง ข้าวเบือก็คือน้ำอันข้าวสารเหนียวค่ะ แช่น้ำ แล้วก็ผักก็จะเป็นอันผักสะแงะค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีอันใบมะกรูด แล้วก็อันผักอิหยัง ผักกะแยงค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกโดด แล้วก็ผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักอีตู่ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดพร้อมกันนะคะเนาะ ไปค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ หมูสามชั้นของเรา คั่วให้มันเหลืองๆสักหน่อยค่ะ ให้มันแบบมีความหอม นี่ค่ะพี่น้องคะ คั่วให้มันนี่ คั่วหรือว่าผัดนี่แหละค่ะ ให้มันแบบเหลืองประมาณนี้เลยค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะเนาะ น้ำมันนี่มันหลายโพดก็ตักออกก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ เดี๋ยวหนูสิตักน้ำมันออกค่ะเนาะ นี่เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองส่ำนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตักน้ำมันออกแป๊บนึงก่อน ก็ใส่หน่อไม้ของเราลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ฉีกแหน่จักหน่อย ใส่น้ำยานางลงไปเลยค่ะ น้ำยานางของเรา ใส่ลงไปเลย บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราหมกหม้อนะคะเนาะ เราบ่ได้แกง ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวเบือหรือว่าข้าวสารเหนียวแช่น้ำ แล้วก็เอามาตำค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปส่ำนี้ก่อน สิปรุงตอนนี้เลยนะคะเด้อ มันจะได้แบบบ่ต้องมาปรุงทีหลัง ปรุงตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ ปลาแดกก็คือเอายี่ห้อที่เฮามักเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ไปประมาณนี้ นี่ มันสิบ่เค็มปานใดปลาแดกนี่ ใส่ไปเลยค่ะ ผู้ใดมักรสชาติจั่งใดก็ปรุงใส่เลยค่ะ นี่จะเป็นน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ชูรสค่ะพี่น้องค่ะ ชูรสหรือว่าผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า นี่ ใส่ผงนัวลงไป เนี่ยมันติดในซ้อนหลายอยู่เด้พี่น้อง เนี่ยมันเริ่มฮ้อนแล้วเราก็คนเลยค่ะ ปรุงแล้วนะคะเนาะ นี่ เฮาก็สิคั่วไปเรื่อยๆ จนน้ำมันใกล้สิแห้งพุ้นละ ส่ำนี้ก็มีกลิ่นหอมแล้วเด้เนี่ย หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแบบจุกๆ เด้อนี่ หนูมักใส่ค่ะ เอาไว้กัด ผู้ใดมักแบบอันมีน้ำแหน่จักหน่อยก็ใส่น้ำยานางหลายๆ ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บ่ต้องใส่ข้าวเบือหลาย หนูสิมักแบบแห้งๆ จั่งซี้ ให้มันคือเฮาหมกใส่ใบตองเลย แต่ว่าสูตรนี้ก็คือบ่ต้องง้อใบตองเลยค่ะ สูตรสำหรับคนที่แบบว่าหาใบตองไม่ได้แบบเนี้ย ก็หมกหม้อจั่งซี้แซ่บคือกันค่ะพี่น้องคะ เฮาก็ใส่ผักเลยค่ะ จะมีผักสะแงะนี่พี่น้อง บ้านหนูเอิ้นผักสะแงะค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกะแยงนาค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ผักอีตู่ ฉ่ำแหน่จักหน่อย คนเลยบัดนี้ โคเล่โคเล่ ป๊าด หอมห่วยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะพี่น้อง คนเลยบัดนี้ นี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้า หมกหม้อหน่อไม้เฮา ใส่หมูสามชั้น หมกหม้อหน่อไม้หมูสามชั้นแซ่บๆ นำกันค่ะมื้อนี้ ไปค่ะ ไปกินนำกันค่ะบัดนี้ นี่ ตักลงไปเลยค่ะ มาจ้ะบัดนี้พี่น้องจ้า กินนำกันแซ่บๆ ค่ะบัดนี้ ผักเครื่องเคียงมื้อนี้นะคะ ก็จะมีผักสะเดาค่ะพี่น้องค่ะ ผักสะเดาลวกมาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ มัดหนึ่ง แล้วก็ผักชีลาว มะเขือ มะเขือเปราะนะคะเนาะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง ถั่วพู แล้วก็ผักกาด แล้วก็ผักกะแยงค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่านี่ ข้าวเหนียวนึ่งมาใหม่ๆ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มากินเลยค่ะบัดนี้ อยากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดมาหว่างยานี่ฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ใส่หมูสามชั้นค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลยนี่พี่น้องจ้า มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน แซ่บ ใส่กับผักชีลาวเลย สามชั้นชิ้นโตๆ เลยค่ะ ผักกะเดา ขมๆ เลยจ้ะ ขมอำลำดีคัก ลูกโดด เผ็ดเลยเด้อ เพราะว่ามันแก่ ถั่วพู สูตรนี้สำหรับคนที่แบบว่าหาใบตองบ่ได้ สูตรแบบไม่ง้อใบตองเลยค่ะ หมกหม้อ เกลือ กล้องเป็นมืดๆ เนาะค่ะเนาะ กินเลย ป๊าด ตอนใหญ่คักตอนนี้ มาแล้วจ้ะเด้อพี่น้องจ้า กินนำกันแซ่บๆ จ้ะ นี่ล่ะจ้ะแนวกินบ้านๆ เฮา แต่ก็แซ่บหลายคือกัน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่คือแบบเข้ากันคักเลยจ้ะ บรรยากาศก็ฮ้อนคักค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยามหนาวแต่ว่าฮ้อน ยามกลางเว็นนี่ถืกแดดได้ป๊าดปานไฟไหม้ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ช่วงนี้หนูกินหลายดีคักค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บหลายจนน้ำหนักขึ้น พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ผักชีก็เริ่มเหลือง เอาแช่ตู้เย็นไว้ดน ฮ้อนจ้ะ เหงื่อแตก กัดลูกโดดเข้าไปนี่คือแบบรู้เรื่องเลย ผักกาด กินผักหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งแซ่บเนาะ กินข้าวต้องมีผัก กินผักหลายๆ ก็มีประโยชน์ค่ะ ผักนะ ตอนใหญ่อีหลีปาด <laughs> เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องคะ มักจั่งใดก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานหาเงินมาเมื่อยๆ เฮ็ดของที่เจ้าของอยากกิน เฮ็ดกินค่ะ ให้มันมีแฮงสู้ต่อมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ ตอนใหญ่ๆ เลย ป๊าด คือใหญ่แต่ตอนนี้ ใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ บัดนี้เหลือหลายอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ก็สิเก็บไว้แช่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ กินได้หลายมื้อค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้บ่เสียค่ะพี่น้องค่ะ กินได้หลายมื้อ หมกหม้อหน่อไม้นี่ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ กินกับผักสด ผักลวกแน่เนาะ ผักกะเดาลวกแน่ แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า หมกหม้อหน่อไม้เฮาก็แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หมูสามชั้น นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ